สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขมานำเสนอครับพี่น้องเนาะก็จะมีอ่า สองเซียนนะครับผมที่ บ่เคยนำเสนอครับผมก็ถือว่าเพิ่นมาใหม่ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือเลขของ อาจารย์สิงห์นะครับผม อาจารย์สิงห์นี่เพิ่น ให้แนวทางลาวพัฒนา กับน้ำเชียร์พารวยมาสองงวดครับผมครับ อ่า งวดแรกเพิ่นก็คือเขาที่วิ่งเก้าครับผม งวดล่าสุดนี่เพิ่นเขาที่สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับผม ครับที่น้ำเชียร์พารวยจะเขียนว่า เลขอาจารย์สิงห์นั่นแหละครับผม ครับ ซึ่งเพิ่นก็มีเทิงรัฐบาลไทยพร้อมครับพี่น้องเนาะครับรัฐบาลไทย เก่ามาเชียร์ก็เลยจะ มาเปิดตัวอาจารย์สิงห์ใน อ่า คลิปนี้แหละครับผมครับจริงๆเดี๋ยว ถ้า เวลาประจวบเหมาะครับผมอาจจะได้ มีสัมผัสกับอาจารย์ครับผมจังใดงวดนี้ก็ล่อง อ่าเบิ่งพิจารณาไปก่อนก็ได้ครับผมสำหรับอาจารย์สิงห์ครับที่ได้คุยกันนอกรอบก็ถือว่าเพิ่นกับ อ่า เป็นเซียนระดับหนึ่งครับพี่น้องเนาะอยู่ใน อ่าบรรดาหลายๆเซียนครับผมแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่งจะมาให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์ครับผม ครับ อีกต่อมาจะเป็นเลขของ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งให้เด้อครับผมเป็นเลขมาครบบนครับผมมาครบบนครับ ห้าตัวมาครบบนครับพี่น้องอาจจะมาถึงสามตัวก็ได้ครับ แล้วก็อีกสำนักหนึ่งครับผม พ่อเซียนสุโขทัยครับพี่น้องเนาะ พ่อเซียนสุโขทัย ครับงวดนี้ก็จะเอาแนวทางตัวเลขพอมาลงให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่งเลขคู่เดียวหางเดียวครับผม ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมก็เช่นเคยครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศก่อน รอบๆบ้านกันครับผมครับ อันนี้ต้นชมพู่นะครับผมนี่กำลังจะ ออก แตกยอดแตกยังครับผมน่าจะ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม นี่ ชมพู่ ครับ ชมพู่ทับทิม นี่ก็เป็นมะม่วงครับพี่น้องเนาะมะม่วงสามฤดูครับ ขนุนครับขนุนก็จะเป็นพันธุ์ อ่าทึ่ง สีสีส้มนะครับผมพันธุ์สีส้ม นี่ต้นพยุงครับผม ไม้มงคลครับ คือพยุง พาชมบรรยากาศ ก่อนที่ไปเบิ้งตัวเลขครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปเบิ้งตัวเลขเด้อครับผม ครับมีขนุนมะม่วงกับปลูกไว้หลายอยู่ครับ ปีสองปีน่าจะได้กินครับผม อ่า ฝรั่งหรือว่าซีดานี่ก็ถือว่า ดกครับพี่น้องเนาะดก ไปกินหมากแล้วครับผม ดกมากครับ ดกมาก แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่คือยังรอบแรกครับ หลายอยู่ครับ ฝรั่ง มันจะเป็นลิ้นจี ลิ้นจี นครพนมบ่ครับ นี่อ่อนซ่อนตะหมักเงาะเนี่ยครับพี่น้องงามอยู่ แตกยอดออกใบ เขียวดี เงาะ แล้วก็ น้อยนาครับ น้อยนา ออกลูกแล้ว ครับ เอาครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับสามสำนักสามอาจารย์ครับผม ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมเพราะว่าจะเป็นอาจารย์สิงห์ครับผม ครับเลขบนเลขล่างของเพิ่นนี่ครับผมลองไปซ่อมเมืองน้ำกันครับ แล้วก็ FC ใจดีส่งมาครบบนให้ ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนสุโขทัยครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิงสำนักแรกกันก่อนครับพี่น้องเนาะ เลขอาจารย์สิงห์ครับเบิงซ่อมไปน้ำกันเด้อครับผมครับ ที่เพิ่นประเดิมให้กับลาวพัฒนาสองงวดกะ เขาเด่นงวดแรกเลยกะงวดที่สองนี่เขาสองเจ็ดเจ็ดสองครับผมสำหรับแนวทางลาวกับอาจารย์สิงห์ ครับสำหรับเลขรัฐบาลไทยเด้อครับผมนี่ครับ หนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ด เด่นบนแปดกับเก้าเน้นไปที่แปดครับ เพิ่นกระโทรมาย้ำอยู่ครับพี่น้องเนาะเลข อ่าสามตัวนี้ครับผมเก้าเจ็ดแปดครับเก้าเจ็ดแปด หรือว่าเป็นเลข พี่เลขน้องนะครับผมเก้าเจ็ดแปด หกแปดเจ็ดและสี่แปดหกครับ เน้นเก้าเจ็ดแปด สองตัวบนเพิ่นก็จะมีแปดเจ็ด แปดหก แปดเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ครับผม เน้นไปที่แปดเจ็ดแปดหกแล้วก็ เก้าหกครับ เลขล่างได้ครับผมบัดนี้ล่าง ศูนย์กับเก้าครับเน้นไปที่ศูนย์ ชุดสองตัวล่างครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหก ครับ เน้นไปที่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดและเก้าหกครับ เพิ่นก็ส่งมาให้หลายมือแล้วล่ะครับผมส่งมาให้หลายมือแล้ว นี่ครับผมอาจารย์สิงห์ครับ มาเบิ่งเลขมาครบบนของ อ่า FC ส่งให้ได้ครับผมครับ ตอนแรกเพิ่นก็ให้มาถึงเจ็ดตัวเลยครับผมเป็นชุดเต็ม ครับงวดว่าหันเข่าถึง อ่าสามตัวเลยครับพี่น้อง หกเจ็ด แปดครับผม งวดนี้ก็มีหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสามครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ครับแล้วก็ก้อนสีลงคลิปครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย คัดมาให้อีกครับผมก็คือลดตัดลงมาจาก เจ็ดตัวนี่แหละครับพี่น้องเหลือห้าตัว มาครบบน ได้หกเจ็ดแปดหนึ่งสาม นี่กับเพิ่งจะเป็น สำนักแรกคือกันครับผมก็ลอง พิจารณาไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกัน ทั้งสองสำนักนี้ครับเพิ่นเพิ่นมาใหม่ ถ้าพูดถึงเลข อ่าประกบในนี้ ถ้า อาเลขเด่นในนี้ครับพี่น้องเนาะมาครบบนเบื้องในนี้ก็มีส่วนตรงอยู่ด้วยครับผมตรงกันอยู่คือแปดเจ็ดแปดหกครับ แปดเจ็ดแปดหก ครับ นี่แหละครับพี่น้องลองพิจารณาเด้อครับผมเลขห้าตัวมาครบบน แล้วก็อีกสำนักที่สามครับผม พ่อสุโขทัยครับ วันนี้เพิ่นเด่นบนสองเจ็ดเก้าครับผม นี่เพิ่นก็ส่งให้มาตั้งแต่ต่องวดไปแล้วครับผมครับท่านได้มีเวลาเว้าครับ สองเจ็ดเก้า สามตัวบนก็จะมีสามสองเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดครับผมตัดออกมา กันสามศูนย์เจ็ด หลักร้อยสามห้าแปดครับ ส่วนในสุดอ่าสองตัวบนชุดเต็มได้ครับผมจะได้สี่คู่ สองเจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าและเจ็ดศูนย์ครับ แต่ที่แน่ๆพอเน้นที่สุดก็คือสองเจ็ดครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ แนวทางเลข อ่า สามสำนักครับผม สามสำนัก ซึ่งกับพิจารณาแล้วสองสำนักนี่จะมาทางเดียวกันอยู่ แต่ว่า เพิ่นบ่มีสองครับผมนี่สองสำนัก ว่าพอสุโขทัยเนี่ยมีสองครับผมครับนี่สิแตกต่างกันตรงนี้ครับ เอาแคปหน้าจอไปเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นแนวทางสามสำนักครับผม ก็ลองซ่อมเบื้องก้อนก็ได้ครับพี่น้องซ่อมเบื้องก้อนก็ได้เพราะว่าอ่าเพิ่นเพิ่งมาใหม่ครับผมก็ จังได อ่าว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มั่นใจในสูตรของเพิ่นครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์สิงห์เด่นเดินดี อ่าที่เพิ่นส่งเลขมาครบบนให้ครับผมตามข้อมูลที่เพิ่นส่งมาให้ก็ถือว่า เข้ามาต่อเนื่องได้ครับผมเลขชุด อ่ามาครบบนของเพิ่นครับแล้วก็พ่อสุโขทัยครับพี่น้องเนาะครับสามสำนักนี้พิจารณาเบิ่งเอาครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ดครับผมมื้ออื่นนี้ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับ ตัวองุ่นครับผม เมื่อคืนกับฝันเกี่ยวเลยครับพี่น้อง ทายดูหลายฝันมาตัวองุ่นออกหมากครับผม